สวัสดีครับ DONBU ดูบอลไทยลีก วิเคราะห์ทีมเต็งแชมป์ไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ โดยเราก็จะวิเคราะห์จากตัวผู้เล่นที่มีและระบบการเล่นของทีมว่าลงตัวหรือยัง จากที่เคยเห็นมาในช่วงปลายฤดูกาลก่อนจนมาถึงการอุ่นเครื่องปรีซีซั่น เต็งแปดครับ เชียงรายยูไนเต็ด เสียตัวหลักอย่างวิกเตอร์ ชินภัทร โชติพัฒน์ และฟิลิปเป้ออกไป โดยที่การเสริมทัพเข้ามาแทนยังคงเป็นสไตล์เชียงราย ก็คือเน้นแข้งฝีเท้าดี ทำงานหนักหรือมีพรสวรรค์ ที่ยังไม่ถูกใช้งานจนโด่งดังบนไทยลีก ซึ่งก็ต้องใช้เวลาพิสูจน์กันต่อไปทีละราย แต่ที่แน่นอนก็คือคุณภาพในแง่ของการเก็บผลการแข่งขัน มันจะลดลงมาแม้จะรักษาเชฟและวิธีการเล่นได้ดีแค่ไหน ในระบบ ห้าสามสอง สุดแกร่งก็ตาม ซึ่งพอดูจากงบประมาณการทำทีม ชื่อชั้นตัวผู้เล่นที่เสริม แค่สามารถทำทีมให้ติดอันดับเลขตัวเดียวได้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้ว แต่ด้วยระบบและยี่ห้อของเชียงราย เรายังมองว่าเขาจะเป็นหนึ่งในทีมใหญ่หรือท็อปแปดที่ยังมีลุ้นในการขัดขาทีมใหญ่เป็นนัดๆ และรวมถึงการแอบลุ้นในฟุตบอลถ้วยน็อกเอาท์ได้อยู่ เต็งเจ็ด ราชบุรี เอฟซี ปีที่ผ่านมาราชบุรีมีระบบการเล่นที่ชัดเจนและทำผลงานได้ดีในช่วงแรก แต่ก็ต้องมีผลงานที่ลูดลงไปในช่วงเลกสองหลังเจอปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บและตัวสำรองยังทดแทนกันไม่ได้ ปีนี้เลยได้เห็นการเสริมทัพแบบจัดเต็ม ทั้งตัวระดับที่จะมายึดตัวหลักอย่างเตอร์กี ศิวกร และโซ และก็ยังมีอีกหลายตำแหน่งที่เข้ามาแข่งขันกัน ที่สำคัญเลยคือการขยายสควอตจากที่มีตัวใช้งานจริงได้ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก คน ไปสู่การมีนักเตะ สิบแปดถึงสิบเก้า คนที่เป็นตัวเลือกเน้นๆ นั่นหมายความว่าถ้าต่อยอดระบบการเล่นเดิมอย่าง สี่สองสามหนึ่ง ที่เน้นฟุตบอลริมเส้นที่พร้อมโจมตีหลังลายเกมรับคู่แข่งได้อยู่แล้ว ให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น โดยที่น่าจะหมดปัญหาเรื่องตัวหมุนเวียนแล้วด้วย ราชบุรีก็น่าสนใจขึ้น และอาจไปได้ไกลกว่าอันดับเจ็ด หากสามารถแก้ไขรายละเอียดของเกมที่ยังขาดความแน่นอน โดยเฉพาะการจะต้องไม่เสียใบแดงแบบง่ายๆอีกแล้ว เต็งหก ชลบุรี เอฟซี เติมระบบการเล่นด้วยโค้ชใหม่อย่างเทกุระโมริในระบบ สี่สองสามหนึ่ง ที่เป็นพื้นฐานของสโมสรอยู่แล้ว โดยที่เทกุเริ่มงานตั้งแต่เลือกนักเตะที่มีเองทั้งหมด รวมถึงการได้จิ้มตัวต่างชาติที่ต้องการ โดยที่ได้เอมโบเน่มาคุมหลัง ชานดงมาคุมกลาง และมีมูริโลและไลล่ามาเป็นเกมลุก ที่จะได้เล่นกับตัวไทยของทีมที่มีแกนหลักเดิมอยู่แล้ว และยังมีดาวรุ่งที่ขึ้นมาเป็นกำลังเสริมอีกหลายตำแหน่ง ดังนั้นการเดิมพันครั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของต่างชาติ ที่เปลี่ยนใหม่ทั้ง สามบวกหนึ่ง โควต้าที่ลงสนาม ถ้าหากว่ามาลงตัวและแข่งเกมลุกผลิตสกอร์ได้ ก็มีโอกาสบินสูงได้เช่นกัน แต่ก็ต้องแก้ปัญหาการรักษามาตรฐานที่มักจะดีแค่ในเลกแรก และฟอร์มตกในเลกที่สองให้ได้สักที เต็งห้า เมืองทองยูไนเต็ด เป็นอีกทีมที่ดูจะได้เปรียบด้วยการที่มีระบบอันยอดเยี่ยมที่ต่อยอดจากเลกก่อนได้เลย หลังมาริโอจะหมุนระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ไปสู่ สาม สอง ห้า ในการเล่นเกมรุก ซึ่งทำให้มี pattern ในการขึ้นเกมที่ชัดเจน และแน่นอนว่าพวกเขายังมีพ็อปที่พร้อมผลิตสกอร์ให้ทีมอยู่แล้ว ส่วนตัวใหม่อย่างเชนโปวิดถ้าเล่นได้ก็ช่วยเติมกระสุนให้ทีมได้อย่างแน่นอน เวลามีบอลอยู่กับตัวไม่ต้องห่วงสำหรับเมืองทองครับ แต่เวลาที่เล่นเกมรับก็ยังมีคำถาม ยิ่งปีนี้ยกเครื่องเกมรับใหม่หมด ก็ต้องรอดูว่าบิลงจะแบกแผงหลังได้ดีแค่ไหน และอีกจุดอ่อนเลยก็คือการขาดโควต้าเอเชียเป็นทีมเดียวของลีก ดังนั้นมาส่งผลต่อความแข็งแกร่งของขุมกำลังแน่นอน ขอวางกลางๆไว้ที่อันดับห้า ที่อาจจะมีลุ้นไปสูงกว่านี้ได้ หากเกมรับของพวกเขาดุดันได้แบบเกมรุก เต็งสี่ การท่าเรือ เอฟ ซี เกมรุกของท่าเรือคือจุดเด่นที่เป็นเครื่องหมายการค้าอยู่แล้ว ด้วยการมีเกมริมเส้นที่อันตราย พอใช้ผู้เล่นปีกธรรมชาติที่มีคุณภาพดี และยังได้ในเกมบ้ากับวรชิต มาเสริมเกมรุกแดนกลางให้ดียิ่งขึ้นไปอีกในปีก่อน มาปีนี้ได้ตัวทาเดลี่มาเสริมอีกราย ก็น่าจะทำให้เกมรุกมีความหลากหลายและดุดันเหมือนเคย โดยเฉพาะการโจมตีด้วยลูกคอร์ส แต่มันก็ยังมีจุดที่น่าห่วงอย่างเกมรับที่เสียคู่เซนเตอร์แบ็กตัวจริงออกไป และเติมครับกับเฉลิมศักดิ์เข้ามาแทน โดยที่ยังไม่แน่ว่าจะสามารถอุดรอยรั่วนี้ได้หรือไม่ รวมถึงการที่เควินยังไม่ค่อยสมบูรณ์ ทำให้ระบบการเล่นก็ยังไม่ลงตัวว่าจะเป็น สี่ สาม สาม หรือหมุนไป สาม สี่ สาม แบบที่ไม่ใช่แบ็กซ้ายอาชีพ ซึ่งภาพรวมในเกมรับที่ยังต้องรอวัดผลงานในสนาม ทำให้เรานำมาถ่วงท่าเรือไว้ที่เต็งสี่เท่านั้น เต็งสาม บี จี ปทุมยูไนเต็ด ดีลชนาธิปสร้างความฮือฮาให้กับ บี จี และไทยลีกพอสมควร ยิ่งพอได้กลับมาร่วมงานกับสารัชและธีรศิลป์ เป็นการรวมสามแข้งเกรด top class ของทีมชาติไว้ด้วยกันยิ่งทำให้น่าตื่นเต้นเข้าไปอีก ส่วนขุมกำลังต่างชาติในปีนี้ก็ยกเครื่องใหม่ แต่ยังเน้นตัวในประเทศอย่างวิกเตอร์ เคลิต และดานิโล ที่ผลงานก็ดีใช้ได้ทุกราย แต่ก็ยังไม่ถึงระดับตัวท็อปของลีกในปัจจุบัน บวกกับสองตัว import เชกาเยฟ และเฟดดี้ ก็ทำให้รวมๆแล้วยังไม่ถึงกับแน่นจนไร้เทียมทาน แต่ก็ดีพอจะเป็นทีมที่ถูกคาดหวังจะลุ้นแชมป์ นอกจากขุมกำลังแล้ว การที่พวกเขายังไม่เจอแนวทางที่ชัดเจนของตัวเองตั้งแต่ปีก่อน และตัดสินใจมาเริ่มใหม่กับโค้ชธง ก็ถือว่าเดิมพันสูงเหมือนกัน เพราะเรายังไม่รู้ว่าวิธีการเล่นและผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไง ดังนั้นแฟน บี จี ต้องลุ้น เพราะตอนนี้พวกเขามีขุมกำลังที่ดีแล้ว แต่ก็ยังต้องตามหาระบบของตัวเองให้เจอก่อนจึงจะตอบคำถามได้ว่า บี จี จะได้ลุ้นแชมป์จนถึงสุดทางหรือไม่ เต็งสอง ทรูแบงค็อกยูไนเต็ด หลังสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์แรกได้สำเร็จ มันเหมือนเป็นการปลดล็อกให้กับตัวเองทั้งความกดดันมหาศาล และเติมความมั่นใจก่อนเปิดลีกได้อย่างเต็มที่ ซึ่งพอมันมาเสริมคุณภาพในการเล่นของ บี ยู ที่มีระบบลงตัวอยู่แล้ว และเพิ่งผ่านการรักษามาตรฐานการยืนระยะให้ได้ตลอดทั้งฤดูกาลในปีก่อนที่พวกเขาจบรองแชมป์ มันทำให้พวกเขายังเป็นทีมที่แข็งแกร่งอยู่มาก สี่ สาม สาม ของโค้ชแบนอาจจะมีการปรับรายละเอียดบ้างเล็กน้อย แต่ภาพรวมวิธีการเล่น การเซตเกมรุกใส่คู่แข่งยังคงเป็นเหมือนเดิมที่เน้นการถ่ายบอล การเคลื่อนที่ ที่จะสร้างสามเหลี่ยมอยู่ตลอดเวลา ซึ่งตรงนี้เป็นจุดแข็งของทีม แต่สิ่งที่ยังต้องรอตัดสินในการเล่นบอลลีกยาวๆ คือคุณภาพของเกมรุกที่จะต้องยิงประตูให้ได้ในเวลาที่เจอทีมรับต่ำ ซึ่งการมาของจาราดี้และสุคูน่าจะทดแทนคุณภาพของสองดูโอบราซิลในปีก่อนได้หรือไม่ ตรงนี้จะเป็นจุดตัดสินของทีมในปีนี้เลย เต็งหนึ่ง บุรีรัมย์ยูไนเต็ด อนาคตของอิชิอิเริ่มไม่แน่นอนตั้งแต่ก่อนเปิดลีก ด้วยวิธีการเล่นที่ดูจะเริ่มตันในช่วงหลัง และเน้นวิธีการเดิมมากไป คือบอล direct บอล cross บอลกลางอากาศ ที่พอเคยทำแล้วได้ผล คว้ามาหกแชมป์ในสองปี มันก็ทำให้เคยชิน จนอาจจะชะล่าใจไปว่า เล่นแบบนี้ เล่นเท่านี้ก็ดีพอคว้าชัยแล้ว แล้วยิ่งพอคุณภาพของแข้งต่างชาติตัวใหม่ยังไม่แสดงออกมา ทำให้พวกเขาเล่นแพ้แบบหมดรูปในเกมแชมเปี้ยนคัพเลย แต่ยังไงซะ ยี่ห้อบุรีรัมย์ที่ไม่ว่าสุดท้ายจะเปลี่ยนเฮดโค้ชหรือไม่ ระบบบุรีรัมย์ที่ยังเน้นผล เน้นเหนียวแน่นก็ยังแข็งแกร่งเหมือนเดิม และด้วยต้นทุนที่มีทำให้บุรีรัมย์ยังคงดูน่ากลัว เพราะสามารถจะเสริมทัพได้เต็มที่หากถึงเวลาที่ตลาดเปิดอีกครั้ง แต่สุดท้ายตอนนี้ก็ต้องแก้เรื่องวิธีการในสนามให้ได้ก่อน จะยึด สี่ สี่ สอง ต่อไป จะให้ธีราทรเล่นตรงไหน จะใช้คนไทยคนไหนมาเล่นเป็นตัวริมเส้น ทุกอย่างยังต้องชัดเจนและลงตัวให้ไว ไม่อย่างนั้นแชมป์เก่าและเต็งหนึ่งก็มีโอกาสร่วงลงไปได้เหมือนกัน หากฟังแล้วชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ